ทานยาก็ไม่ลด ทานอาหารสองมื้อก็ไม่ลด แล้วก็อดอาหารอีก สิบแปด ชั่วโมง ก็ไม่ลด เพื่อนๆ ใครมีปัญหาแบบนี้แล้วรู้สึกท้อใจกันบ้างคะ บอกเลยนะตรงนี้ อย่าเพิ่งท้อใจนะ เดี๋ยวโค้ชต้ามาช่วยแก้ปัญหาเคสนี้กันนะคะ หรือถ้าใครกำลังเป็นแบบนี้อยู่ ให้กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์โค้ชต้าไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อจะได้นำเทคนิคตรงนี้ไปใช้ค่ะ ประเด็นสำคัญในเรื่องของเหตุการณ์ที่โค้ชต้าบอกทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะคะ เกิดจากการที่เรายังทานอาหารตามหลักการได้ไม่ถูกต้อง คือเรายังไม่มีความรู้นั่นเอง แต่ถ้าวันนี้นะคะ รู้แล้วเพื่อนๆจะสามารถนำข้อนี้นำประโยชน์ตรงนี้นำเทคนิคนี้ไปใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ไปดูผลลัพธ์ของนักเรียนในกลุ่ม coaching ของโค้ชต้านะคะ เขาบอกว่าตามคอมเมนต์นี้เลยนะ บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยกินข้าวสองจาน ยังไม่อิ่มเลยยังอยากที่จะกินอีก แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ กินข้าวแค่ช้อนเดียวค่ะ อิ่มแล้ว เออเพราะเพื่อนๆคนนี้เพราะเพื่อนท่านนี้ทำอะไรเดี๋ยวโค้ชต้าจะมาเฉลยนะคะ แล้วนักเรียนในกลุ่ม coaching ของโค้ชต้านะคะ แต่ละคนนะคอมเมนต์มันอย่างมากมายรีวิวเยอะมากแน่นมากบอกว่าอิ่มค่ะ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  แล้วสุดท้ายมีรีวิวเด็ดสุดกว่านั้นคือเขาสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ถึงสามกิโลกว่า ในระยะเวลาเพียงแค่ห้าวัน บอกเลยว่าทุบสถิติกันไปเลย โอ้โห แล้วเพื่อนท่านนี้ทำยังไงนะคะ ประเด็นสำคัญเหมือนที่โค้ชต้าบอกคือในเรื่องของการปรับการทานอาหารค่ะ ถ้าเราปรับการทานอาหารได้อย่างถูกต้องบอกเลยว่าจะทำให้เรามีผลลัพธ์เหมือนนักเรียนในกลุ่ม coaching หรือ private coaching ของโค้ชต้าอย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญนะคะโค้ชต้าให้รับให้ทานสารอาหาร คือการทานโปรตีนให้ถึงนั่นเองค่ะ อันนี้คือ key หลักสำคัญนะ แล้วโค้ชต้าก็พูดในทุกๆคลิปเลยค่ะ คือปริมาณโปรตีนจะต้องประมาณ หนึ่ง เท่าถึง หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัว ใครยังไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทานโปรตีนเท่าไหร่ต่อวันให้พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างมานะคะ น้ำหนักส่วนสูง slash ตามด้วยน้ำหนัก เดี๋ยวโค้ชต้าจะช่วยตอบในทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ อืม แล้วในส่วนนี้นอกเหนือจากปริมาณโปรตีนแล้วเนี่ย ปริมาณโปรตีนในที่นี้มีอะไรบ้าง อย่างเช่น หมู ไก่ เป็ด ปลา ไข่ ได้หมดทุกชนิดเลยนะคะ นอกเหนือจากปริมาณโปรตีนแล้วการที่ร่างกายของเราค่ะ จะดึงไขมันไปใช้ได้ดี นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนอีกหนึ่งอย่างคือ การทานแป้งให้น้อยลงคำว่าทานแป้งให้น้อยลง เราไม่ได้หมายความว่าเราอดนะ เราสามารถที่จะกินแป้งได้คำว่าแป้งนั่นคือข้าว โดยการเปลี่ยนข้าวค่ะ จากข้าวสีขาวให้เป็นข้าวที่มีสี ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำก็ตาม เขาเรียกว่าข้าวไม่ขัดสี ซึ่งข้าวประเภทนี้จะมีใยอาหารสูงจะทำให้อิ่มท้องได้นาน ที่เพื่อนๆในกลุ่ม coaching หรือนักเรียน private ที่บอกว่าอิ่มค่ะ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  เป็นเพราะแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาทานข้าว ไม่ขัดสีนั่นเอง อันนี้คือ keyword key หลัก key สำคัญให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้นะคะ แต่ถ้าใครนะตรงนี้คิดว่าการทานโปรตีนแบบจุกๆ มันไม่เหมาะสำหรับตัวเอง เพราะฉันไม่มีเวลา ฉันมีภาระหน้าที่มากมายโค้ชต้าจะให้มากินโปรตีนอะไรเยอะแยะขนาดนั้น แล้วที่สำคัญคือเคี้ยวไม่ไหว แค่กินไปถึงครึ่งชิ้น กินไปแค่หนึ่งคำ กินไปแค่สองคำ มันก็อิ่มแล้ว แล้วที่เหลือนะ ฉันก็จะไปกินขนมกินข้าว โค้ชต้าก็จะมีตัวช่วยค่ะ ก็คือจะเป็นโปรตีน shake ตัวนี้นี่เองค่ะ โปรตีน shake ตัวนี้นะ จะให้โปรตีนถึง ยี่สิบเก้า กรัม อือหือ ว่าไปแล้วก็ดื่มให้ดูเลย โปรตีน ยี่สิบเก้า กรัม น้องโปรตีนท่านนี้นะคะ เขามีความ lean ในตัวค่ะ คือจะมีแป้งอยู่ที่ สี่ กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็มีน้ำตาลไม่ถึง หนึ่ง กรัมให้สารเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลจะไม่กระตุ้นอินซูลินนะ บอกเลยว่า love น้องสุดๆไปเลยค่ะ อือ กินแล้วมันจะทำให้แบบ อิ่มท้องได้นาน อยู่ท้อง คุมหิว แบบดีเลิศประเสริฐศรีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ สามารถทักไปที่ ไลน์ แอดนะคะ แอดโคต้า แอด ซี โอ เอ ซี เอส ที เอ ได้เลยค่ะ สำหรับตัวโปรแกรมของโค้ชต้านะ ถ้าใครคิดว่าเออแก้ปัญหามาทุกทางแล้ว อยากที่จะให้โค้ชต้าแบบว่า ได้ให้คำปรึกษาสามารถที่จะทักไปที่ ไลน์ แอดได้เลยนะ เพราะว่าโค้ชต้าจะมีโปรแกรม coaching อยู่เป็นแบบ group coaching ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทจ้า แต่ถ้าใครอยากที่จะรับโปรตีนนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด มื้อจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนชอบโปรตีนก็ทักไปเลยนะคะ ใครชอบโปรแกรมก็ทักไปได้เลยนะคะโอเคค่ะ วันนี้นะคะโค้ชต้าฝากติดตามเพจของโค้ชต้าแล้วก็ช่อง TikTok ของโค้ชต้านะคะ ทุกๆช่องทางชื่อว่าโค้ชต้าทั้งหมดเลยจ้า วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุขกับการลดน้ำหนักนะ จำไว้นะเพื่อนๆ ความสุขทำให้เพื่อนๆ ดึงไขมันที่พุงเป็นอาหารได้ง่ายมากเลย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ